ข่าวแรกนะคะเป็นข่าวที่ขอปลื้มปิติก่อนนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อเส้นทางรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองว่านัคราพิพัฒน์ค่ะ
ครับตามที่นะครับกระทรวงคมนาคมนะครับโดยทางรฟม.เนี่ยได้ดำเนินการโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงครับซึ่งเป็นระบบขนส่งสาธารณะรองนะครับหรือเรียกว่า feeder ครับเพื่อเชื่อมต่อและก็ขยายโครงข่ายระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้มีความสมบูรณ์รองรับการเดินทางของประชาชนครับโดยได้มีการนำระบบรถไฟฟ้ารางเดี่ยวหรือโมโนเรลมาใช้เป็นครั้งแรกในประเทศไทยครับและมีการเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์แก่ประชาชนแล้วเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 นั้นนะครับในการนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับพระราชทานชื่อเส้นทางของรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองนะครับว่านัคราพิพัฒน์นะครับซึ่งก็มีความหมายนะครับว่าความเจริญแห่งเมืองนำมาซึ่งความปิติยินดีและสิริมงคลแก่กระทรวงคมนาคมการรถไฟนะครับรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ประชาชนผู้ใช้บริการเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ โดยกระทรวงคมนาคมและรฟม.ยังมุ่งมั่นในการพัฒนาด้านการคมนาคมขนส่งทางรางให้มีความสมบูรณ์อำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนให้เพื่อเป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนด้านการคมนาคมและการบริการขนส่งสาธารณะต่อไปค่ะ สำหรับรถไฟฟ้ามหานครสายนคราพิพัฒน์มีระยะทางรวม 30.4 กิโลเมตรเป็นโครงสร้างนะคะเป็นโครงสร้างทางวิ่งยกระดับตลอดสายเลยมีสถานีให้บริการทั้งสิ้น 23 สถานีค่ะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาคือ 6 โมงเช้านะคะถึง 24 นาฬิกาหรือเที่ยงคืนนี่แหละค่ะโดยตลอดเส้นทางมีจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายหลักอีก 4 สายได้แก่สถานีลาดพร้าวเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลนะคะ MRT สายสีน้ำเงินบริเวณนะคะสถานีแยกลำสาลีด้วยค่ะ
ครับผมนั่นก็คือเรื่องของชื่อเส้นทางนะครับที่มีการพระราชทานมาแล้วนะครับ